ดอให้สุดดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ออเดอร์ไปก่อน ลิวันโดร้อยสิบสองดีไหมลิวันโดร้อยสิบสองผมว่ามันขายได้ไหม ถ้า ถ้าขายได้ ผมว่าขายแล้วไปซื้อจอร์จเบสดีกว่า ถ้าขายไม่ได้ก็ตีเล่นได้เลยครับ ผมมี ที่เผลอ โอ้โห ไม่วอล์ก <laughs> งานมาแล้วอ่ะ ผมมีลาฟินยา ผมมีเลฟยาชินร้อยสิบห้าอ๋อ เลฟยาชินเล่นได้ครับ โอ้ซานเชส ได้ขายขายได้ขายไปเอ่อขายได้ขายไปเอานั้นเลย เผื่อไหมล่ะเผื่อจริง ขายไปเอาขายไปซื้อจอร์จเบสเลย สวัสดีพี่เบียร์ครับพี่เบียร์พี่เบียร์เพิ่งไป ดูผมใส่แม่งหมดเลยนี่ เฮ้ยขอบคุณใจส้มครับขอบคุณของขวัญครับพี่เบียร์ <laughs> ผมไม่รอแล้ว มันคงไม่ถึงใบการันตีร้อยดอกมั้งเนาะใช่ไหม ไปเยอะเปิดหน่อยเออผมใส่แน่นี่ เปิดนะเปิดเปิดอันสองกับอันสามมันในคุ้มกว่าวะอันนี้ใช่ปะสองทีไป มันคงอ่ะ มันคงไม่ถึงใบการันตีหรอกมั้งเนาะ ไป เอ้า ค้างทำไมวะ มาละรีเกมไม่ดีนี่ไง ค้างแบบนี้เขาบอกว่าได้ตัวดีนะ เดมเบเล่มาชัวร์ป่ะ พี่น่าใจเหรอที่สั่งครับเฮ้ย ขอบคุณน้องใช่เหรอเสือบเสือบ ไป เฮ้ยฝรั่งเศส เฮ้ย โอ้โหเชฟยังโก้ ขายได้ปะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าใบการันตีออกนะ ผมสุ่มได้วารัน วารันร้อยสิบเอ็ดเหรอ ใบการันตีป่ะถ้าใบการันตีผมเลิกไปเปิดสองปีเลยนะ ขอให้ไม่เป็นใบการันตีแล้วกัน โอ้โหเจ็ดร้อยล้านขายได้สวยดิ ดุมฟี่ เหี้ยดอน โอ้โหไม่ใช่ใบการันตีว่ะโอ้ ไม่อยากเปิดแล้วว่ะคุ้มแล้วว่ะ พี่เบียร์ไงต่อพี่เบียร์ พี่เบียร์ไปเปิดสองปีได้ไหมพี่เบียร์ผมไม่อยากเอาแล้วว่ะ <laughs> เรียกไปต่อวะ <laughs> ผมไม่ใช่ใบการันตีว่ะ อยากไปสองปีอยู่นะ คนมาเยอะเปิดให้เขาหน่อยอ๋อสองเอ้ยเปิดเปิดนี่แหละเนาะครับ ลองดอร้อยใบไปเลยเนาะดูว่าใบการันตีมันจะได้เลยเนาะงั้น เดมเบเล่เออเดมเบเล่ดิ มาดิ เดมเบเล่ดิ พี่เซโรเบโตดีไหมครับ เอาให้หมดเอาอีกเซโรเบโตเหรอเซโรเบโตเล่นได้ครับเล่นได้เซโรเบโตสับพุ่งนะ เว้ยขอบคุณเจ็ดสิบท่านนะครับโอ้โห มาดู มาดูเดมเบเล่บอลลงดอเหรอมาดูผม เปิดเอาเดมเบเล่บอลลงดอนี่หว่า มาแล้วว่ะ ฝากกดใจให้กันหน่อยนะ เอ้ยขอบคุณพี่น้ำผงใจส้มหมอพี่น้ำผงมาทันไหมนี่ พี่น้ำผงทันไหมนี่ ไปนะ ไป ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเอ้ย โอ้โห ร้อยเก้า หนักเลยว่ะ ตอนนี้ทำไมมันหนักวะ ชอบใจชอบใจ แป๊บนึงนะน้องพี่เปิดแพ็คอยู่น้อง แอดยูดีพี่มารอไว้เลย โอ้โหมาพร้อมกับความเกลือ ร้อยอิม หนักแล้ว โอ้ทีมเต็มอีกแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะใช่ไหมถ้า ชื่ออะไรเหรอชื่อดอนประตูผมชื่อเล็บยาชิน สามหมื่นไปเลยไปเผื่อใบการันตีออกแล้ว มันก็จะไม่ยืดเยื้อ เราหมื่นหนึ่งก่อนดีวะ เผื่อมาหมื่นหนึ่ง เอาหมื่นหนึ่งก่อนดีกว่านะ เออหมื่นหนึ่ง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 เผื่อนมาเพราะว่ามันมันแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วมันแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว ดีแคร์แล้วจิตเป็นดีครับสามสี่ใบผมออกได้เดมเบลี่ ดูพี่มันมาดิพี่มันมาแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ ใช่ใช่จะได้ไม่ยืดเออ เอาห้านะพี่เบียร์ห้าเนาะ จัดเอาดอน เอา ดอนอาดูมาหรือเปล่าครับ อ๋อดอนเหรอดอนดอนเก่งอยู่ มาดิ มาแล้วนี่ใบการันตีใบการันตีมาแล้ว เดี๋ยวมาเหอะพี่เขาจนเปิดจนขี้เกียจแล้วเออ เปิดจนขี้เกียจแล้วนี่ <laughs> ไม่อยากเปิดแล้วแม่งเกลือ เดม เอาสามแสงเออสองแสงเอาเอาสองแสงแสงแสง สองแสง หนึ่ง สอง โอ้โหไม่ไหว เหี้ย โคตรหนักว่ะ นี่โคเรียวมันหนักชิบหายเลยว่ะ โอ้โหแปดเจ็ดใบแล้วว่ะ หนักจริงหนักจริง ใส่แม่งเลยแล้วกัน รีเกมไหมวะ ไปสามหมื่นอะ ไม่วอล์กเลย วอล์กให้หน่อยก็ได้เดี๋ยว อ่ะอันนี้ไม่ลีลากัน ใส่เลยนะ ไป สามหมื่นไปเพชรกูหมดวันนี้แหละ สามพันหัวพี่ได้ลุ้นเหรอ สามพันมันก็หมดสามหมื่นมันดีใช่ป่ะ อันนี้มันแถมใบหนึ่งไงเอาแม่งอันนี้แหละไปได้กดมาแล้ว ไม่รู้อ่ะ เอาค้างค้างโอ้ขอบคุณทั้งร้อยสิบห้าคนดูครับ สิบหกแสนครึ่งสิบหกแสนคนจะรอดูพี่ไหมล่ะน้อง <laughs> แค่เดียม เหนื่อยไปอยู่นะครับแต่แต่เดียมเหนื่อยไปอยู่ครับ พี่ขอได้ไหมเอาดีแล้ว ขออะไรน้องใบนี้แหละเผื่อออกเบิ้ล รายการของ เอา เอ ศูนย์จุดห้าแสงเหรอไม่ทันแล้วดิ เอาไปเลยแล้วกันเอาไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเอา เอ้ยกูอยากร้อง กูอยากร้องลั่นบ้านว่ะ โอ้มันเอาอะไรไม่กูนี่แต่ละตัว อย่า โอ้ หมดกันแล้วอย่า หมดกันกู เพชรเพชรกูเก็บมาหมดกัน ขอตัวขายได้นะเดมเล่ไป เอาไปทีละทีละไปเอาลุ้นลุ้นลุ้น แม่งเอาเอาผมร้อยใบจริงว่ะไม่คาดหวังการันตีครับจานเออ มันเอาสูตรร้อยใบ อาร์เซนอลมาพอเลย เฮ้ยชาตัน ซี เอ็ม เฮ้ย ขายได้ขายได้มา โอ้ขายไม่ได้ เหี้ยเอ้ย เอ้ยขอบคุณร้อยแปดสิบคนดูว่ามาแต่ไหนกันนี่ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังมันมันอาจจะไม่ใช่ใบการันตี เอ้ยเดี๋ยวมันอาจ มันอาจจะไม่ใช่ใบการันตี โอ้โหกูว่าใช่ใบการันตีนี่แหละโอ้ หนักว่ะ <laughs> ขายก็ไม่ได้โอ้ สงสัยได้ตีเล่นว่ะ โอ้โหการันตีจริง งอมจัดเลยขายไม่ได้โอ้